ตอบข้อสงสัยซื้อ Season Pass เกม Dragon Ball Sparking Zero จะได้อะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับผม DGWolf หรือ Fluke นั่นเอง ตอนนี้ทาง Steam PlayStation แล้วก็ Xbox ได้มีแพ็กใหม่เข้ามา เป็นแพ็กที่มีชื่อว่า Dragon Ball Sparking Zero Season Pass จะได้อะไรบ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า 1. อย่างแรกเลยคือเราจะได้ 3 DLC มาก่อนเลยล่วงหน้า ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยมาแล้วตัวหนึ่งก็คือ DLC จากภาค Dragon Ball Super The Movie Super Hero ซึ่งจะมีโกฮังพิกโกโล เกมมา1เกมมา2แล้วก็เซลแม็กแต่แอบเสียดายโกเทนทังไม่มา คือถ้าซื้อตอนนี้ก็สามารถเล่น DLC ตัวนี้ได้เลย แล้วอีก 2 ตัวที่ยังไม่มาก็คือจากภาคไดมะ ซึ่งตอนนี้เปิดเผยมาแล้ว 2 ตัวก็คือเบจิต้ากับกอริโอ 2. ได้เล่นก่อนคนทั่วไป 3 วัน คือดูจาก Steam ตอนเนี้ย ตอนที่ผมทำคลิป มันก็คือ Season Pass มันจะไม่มี DLC แพ็กแยกของภาค Super Hero นี้ออกมาเลย แล้วใน YouTube เนี่ยมีคนเล่นใน DLC นี้เต็มไปหมดเลย นั่นแหละครับ คนที่เขาได้เล่นก่อนก็คือเขาซื้อ Deluxe Edition Ultimate Edition แล้วก็ซื้อ Season Pass ครับที่จะได้เล่นก่อน คนที่ยังไม่ได้ซื้อก็ต้องรอแพ็กแยกออกมาอีกที ซึ่งเขาจะปล่อยมาทีหลังหลังผ่านไป 3 วัน จากคนที่ซื้อ Season Pass DLC อีก 2 ตัวหลังก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันครับ คนที่ซื้อ Season Pass ไว้แล้วก็จะได้เล่นก่อน 3 วัน 3. ถ้าซื้อตัว Standard มา แล้วค่อยซื้อ Season Pass จะได้เล่นก่อนไหมคำตอบคือก็ได้เล่นก่อนเหมือนกันครับ 4. ถ้าซื้อตัว Deluxe หรือ Ultimate Edition เลย ต้องซื้อ Season Pass แยกหรือเปล่าครับคำตอบคือไม่ครับ ถ้าซื้อ Deluxe หรือ Ultimate อ่ะก็คือมันก็ได้ Season Pass อยู่ในนั้นแล้ว ซื้อ Deluxe Edition หรือ Ultimate Edition ก็สามารถเล่นได้เลยเหมือนกัน 5. ซื้อ Season Pass กับซื้อ DLC แยกทีละอัน ราคาต่างกันไหมคำตอบคือผมคิดว่าต่างครับ พอดีวันที่ผมทำคลิปเนี่ยคือยังไม่ได้เห็นราคาจริงๆของ DLC Super Hero เลย แต่ส่วนมากเกมอื่นๆอะไรที่มันเป็น Season Pass มันมักจะถูกกว่าซื้อแยกทีละอันแบบรวมกัน เช่น Dragon Ball Fighter Z มันจะมี DLC Fighter Pass 3 ถ้าซื้ออันนี้มันจะ 590 บาท แต่ถ้าจะซื้อ DLC แยกทีละตัวมันจะมีทั้งหมด 5 ตัว ตัวละ 175 บาท รวมเป็น 875 ห่างกันประมาณ 285 หรือ Dragon Ball Xenoverse เขาเรียกเป็นแพ็กเซต ซึ่งเซตของมันนะคือ 549 บาท แต่ตัว DLC แยกของมันข้างในอ่ะ ตัวหนึ่ง329 อีกตัวหนึ่ง270 รวมกันเป็น 599 ห่างกันประมาณ 50 บาท มันก็แล้วแต่เกมแล้วก็เนื้อหาใน DLC ด้วยซึ่งเกมนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะถูกกว่าเท่าไหร่ ถ้าใครมีแผนจะซื้อ DLC 3 ตัวนี้เลย ก็แนะนำให้ซื้อเป็น Season Pass นี่แหละครับจะถูกกว่า แต่ถ้าคุณมีแผนจะซื้อแค่ไม่กี่อัน ซื้อ DLC แค่อันที่คุณอยากได้ แบบนั้นก็จะถูกกว่า ก็แล้วแต่พวกคุณจะตัดสินใจเลยครับว่าจะซื้อแบบไหน ก็ขออภัยด้วยนะครับที่หายไปในการทำคลิป Dragon Ball พอดีว่าไปติดเกมอื่นนิดหน่อย แล้วก็มีงานอื่นๆที่ต้องทำ เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นเกี่ยวกับ patch note นะครับ ว่าเกมนี้เขาได้ปรับอะไรบ้าง ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยพวกคุณตัดสินใจจะซื้อหรือไม่ซื้อ Season Pass อันนี้ได้พวกคุณคิดเห็นกันยังไง คิดว่าจะซื้อกันหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และนี่ก็คือสมาชิกในช่องผม ขอบคุณมากๆนะครับที่สมัครเข้ามา ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ